รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนป่าบ้านห้วยยางเหนืออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะที่นี่นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านห้วยยางเหนือนั่นเองค่ะโดยคุณลุงเอี่ยมศรีพนมวันค่ะมิตรแท้เขาขลุงค่ะจังหวัดราชบุรีนะคะที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทบุคคลครั้งที่11ปีพุทธศักราช 2552 ค่ะคุณลุงเอี่ยมค่ะเป็นปราชญ์สมุนไพรแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นที่นี่นะคะรวมไปถึงเป็นกวีอีกด้วยค่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับคุณลุงดีกว่าสวัสดีค่ะคุณลุงเอี่ยมคะอยากจะให้พูดถึงรางวัลลูกโลกสีเขียวนิดนึงค่ะ
ก็รางวัลลูกสีเขียวก็คือได้มาแบบประเภทบุคคลนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นสมัยก่อนก็เป็นป่าที่ว่าเสื่อมโทรม ก็คือก็ทำไร่อ้อยไร่มัน
อืม
เราต้องการให้ป่ามาสมบูรณ์เหมือนเดิม ก็คือหาพันธุ์พืชที่ว่าสามระดับประโยชน์ที่อย่างที่ว่าในหลวงบอกมาก็
ค่ะ
คือพยายามหาและรวบรวมมาจาก ทุกสถานที่
อืม
ให้มาอยู่ในส่วนของเรา ก็คือพอมาอยู่ในส่วนของเราตอนนี้ พอเราเริ่มมีความสมบูรณ์ตอนนี้นักเรียนก็เข้ามาดูชาวบ้านเข้ามาดู เราก็ได้สอนทางปตท.ก็เลยเข้ามาดูทำให้ได้รางวัลลูกโลกสีเขียวนี้มานะครับ
อืมค่ะคุณลุงเอี่ยมคะสอบถามนิดนึงว่าการปลูกสวนให้เป็นป่าค่ะได้ยินมาว่าเป็น4ระดับด้วยอะค่ะตรงนี้เป็นยังไงบ้างช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนไม้มันจะมีทั้งไม้ใหญ่ไม้หนุ่มและไม้เด็ก
อ๋อมีไม้ใหญ่
ครับไม้หนุ่ม
ไม้หนุ่ม
ไม้เด็ก
ไม้เด็ก
ใช่ไม้ที่มีอายุยืนก็จะมีรากที่ลึกลงไป สามารถที่จะดึงอาหารที่ลึกๆขึ้นมาได้ แต่ไม้ระดับกลางก็คือ มีกระพี้และมีแก่นจะน้อยกว่า แล้วไม้ระดับบนมันจะไม่มีแก่นมันจะกินหน้าดินเราก็
อืม
จะมาช่วยกัน รากเขาจะมาช่วยกันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วข้างบนก็จะมีพันธุ์พืชต่างๆขึ้นไปอีก
ในครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูว่าในสวนสมุนไพรของลุงเอี่ยมเนี่ยมีสมุนไพรชนิดไหนบ้างแล้วมีคุณประโยชน์นำไปทำอะไรได้บ้างนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.